คณะทุกท่านรวมถึง กลุ่มสมาชิกผู้ที่มาศึกษาดูงานที่อำเภอโพธิ์ทองในวันนี้ ระดับแรกก็ต้องกล่าวคำว่ายินดีต้อนรับครับ ที่ เดินทางมาเยี่ยมเยียน ในพื้นที่อำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองในวันนี้ เห็นผมคุยกับท่านเลขาเมื่อกี้ท่านบอกว่าไปนอนอยู่วังน้ำเย็นวังน้ำเขียว วังน้ำเขียวอยู่2 คืน เขาบอกที่นี่ที่นู่นไม่ตกเลย แต่ว่าที่เนี่ยโอ้โหตกมาตั้งแต่วันที่ 7-8 แล้วมั้งครับ ตกมาตลอดเลย ก็ คิดว่าวันนี้ น่าจะเป็นวันสุดท้ายของการตกแล้ว ก็ ก่อนอื่นผมแนะนำตัวอีกทีหนึ่งผมชื่ออภิชาติศรีเหราครับ ก็ถ้ากรีดเลือดมานะ จะรู้เลย ว่าเลือดในตัวผมอะครึ่งหนึ่งอะเป็นคนกาญจนบุรี เพราะว่าแม่ผมอะเป็นคนห้วยกระเจ้า แต่พ่อผม ใช่ พ่อผมเป็นคนสุพรรณบุรีอำเภออู่ทอง แล้วก็ตอนมัธยม ก็เรียนอยู่โรงเรียนห้วยกระเจ้าพิทยาคม แล้วก็ม.ปลายก็ไปเรียนอยู่ที่โรงเรียนวิสุทธรังสี ก็ชีวิตก็อยากเป็นปลัดอำเภอ ก็เลยซัดเซพเนจรมาจนเป็น นายอำเภอ ตลอดระยะเวลาที่เป็นนายอำเภอโพธิ์ทองมา2 เดือนกับ 27 วัน ไม่เคยรู้สึกภูมิใจเท่านี้มาก่อนเลยฮะ ภูมิใจที่ได้มาต้อนรับชาวกาญจนบุรี ที่ผมเรียนแล้วว่าถ้ากี่เลือดออกมาเนี่ย ผมก็ เป็นคนจังหวัดกาญจนบุรีอยู่ครึ่งหนึ่ง ผมก็เกิดสุพรรณ ไปโตเมืองกาญ แต่เห็นหน้าตาเงี้ยแต่งงานแล้วนะฮะ ผมเกิดสุพรรณ ไปโตเมืองกาญ กลับมามีครอบครัวที่สุพรรณ เห็นว่าเส้นทางชีวิตคล้ายๆขุนแผนยังไงพี่กล ก็รู้สึกยินดีแล้วก็ต้อนรับครับ แล้วก็ ขอให้ ทุกท่านเนี่ยก็ได้เอาสิ่งที่ทุกท่านคิดว่าเป็นประโยชน์ ก็เอาไปพัฒนา พื้นที่จังหวัดของเรา อันสิ่งไหนที่สามารถเอาไปสร้างรายได้ สร้างมูลค่า หรือว่าเอาไปทำประโยชน์ให้กับคนในหมู่บ้านในชุมชนในถิ่นที่อยู่ได้เนี่ยก็เอาไปเลย แต่สิ่งไหนที่เราเห็นว่ามันไม่ควรเอาไป สิ่งไหนที่ยังมีข้อบกพร่องอยู่